I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิมสำหรับ EP นี้เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับ ที่พิเศษให้สำหรับเพื่อนๆ FC ทางบ้านนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของเลขธูปพิธีบูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับเอาละครับเพื่อนๆทางบ้านก็สามารถตั้งจิตน้อมจิตบอกกล่าวขอเลขขอตัวเลขนำโชค ขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ซึ่งไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ได้มาจากหลวงพ่อวัดเจดีย์นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ ด้วยนะโมสามจบก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยอิติอิติกุมารไอ้ไข่เจดีย์ขออภัยนะครับอิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมาหาเทโร ลาภะลาภะภวันตุเม แล้วก็อธิษฐานนะครับตั้งจิตขอพรไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็พร้อมกับลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับ ขอโชคขอลาภไปด้วยกันสำหรับงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคมปี 2568 นะครับ
I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever
เอาละครับเลขธูปเสี่ยงทายมาแล้วนะครับงวดนี้ 2 ตัวล่างเป็น 4 5 นะครับโอ้เลขธูปแตกด้วยนะครับแต่ว่า แตกผ่าเฉพาะเลข4นะครับส่วน 3 ตัวบนนะครับที่ ตั้งจิตขอไว้นะครับก็จะเป็น0 1 9ระวัง1เป็น7ด้วยแล้วกันเนาะ นะครับอาจจะเป็น0 7 9นะครับตัวกันนิดหนึ่งนะครับ หรือใครจะจับเลขธูป2แท่งรวมกันนะครับเพราะว่าก็มีได้หลายงวดนะครับเลขธูป2แท่งรวมกันแล้วได้3ตัว นะครับ นะถ้าเป็นถามใจเชฟเองก็อาจจะเป็น905 915 904 914ด้วยนะครับ นะก็อย่างที่บอกไปเนาะก็กัน970ด้วยอีกชุดหนึ่ง นะครับนอกจาก901ตรงๆแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ก็หวังว่าแนวทางข้อมูลตัวเลขชุดนี้จะเป็นโชคลาภให้กับเพื่อนๆ FC ที่ได้รับชมคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับพิมพ์คำว่าสาธุปังๆรับโชคนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ